ครับอ่าได้ข้อสรุปยังไงบ้างเพราะว่าอย่างคลินิกที่ที่มาเนี่ยเอาเฉพาะที่แห่งเนี้ยเห็นว่ามีข้อร้องเรียนในเรื่องของ
คือต้องเรียนนี้ก่อนครับว่าการตรวจ
ใบส่งตัว
มาตรฐานการส่งตัวทั้งหลายของคลินิกนะครับหรือทางโรงพยาบาล
ครับ
หน่วยงานที่ขึ้นตรงกับทางสปสชเนี่ยนะครับ ก็มีข้อร้องเรียนอยู่ปกตินะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเราดูเรื่องข้อร้องเรียนที่มีในในอีกล็อตหนึ่งคือประมาณยี่สิบ ยี่สิบราย
ครับ
เราก็ให้ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับร่วมกับทางสปสช นะครับในการที่จะลงตรวจเรื่องมาตรฐานทั้งหลายแล้วก็ข้อร้องเรียนด้วยนะครับก็พบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงรอยต่อกับการปรับปรุงหรือการเพิ่มมาตรฐานในการที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนเนี่ยในเรื่องของโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่นะครับมันก็อาจจะมี
อืม ครับ
ข้อขัดข้องในบางประการบ้างนะครับซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าทางคลินิกแต่ละแห่งเนี่ยนะมีข้อขัดข้องอย่างไรดังนั้นก็เป็นเรื่องของการเปิดรับฟังด้วยนะครับเพื่อจะได้มาสอดรับแล้วก็อธิบายความให้กับทางผู้ร้องเรียนเนี่ยได้ทราบว่าประเด็นที่เป็นปัญหาเนี่ยนะครับมันเป็นข้อขัดข้องอะไรบ้างตัวอย่างเช่นนะครับบางทีเนี่ย
อืม ครับ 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 อา
การขอ ส่งตัวเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเพียงแค่การเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยคลินิกบางครั้งเขาก็อาจจะไม่ได้ส่งตัวเช่นโรคที่เป็นโรค
ครับ
เอ็น ซี ดีอย่างเงี้ยครับเป็นต้นก็
ครับ
ทางคลินิกก็มีศักยภาพที่จะดูแลได้
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าในถ้าเป็นโรคที่ร้ายแรงชนิดที่ว่าจะต้องมีการผ่าตัดหรือการ
อืม
ทำหัตถการ
ครับ
ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพได้เช่นโรงพยาบาลแม่ข่ายเช่นในคลินิกแห่งนี้เนี่ยก็ส่งไปที่โรงพยาบาลนพรัตน์นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ให้ทางคลินิกเนี่ยช่วยชี้แจงมาเพราะเนื่องจากว่าคลินิกเองก็มีเหตุผลนะครับที่จะบอกว่าเพราะอะไรทำไมถึง
ครับ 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 อืม
ไม่ได้ส่งต่อนะครับหรือประชาชนเองอาจจะไม่เข้าใจในในประเด็นไหนเนี่ยนะครับเราก็จะได้เอาทั้งสองอย่างเนี่ยมาให้เกิดการเปรียบเทียบกัน
ครับ ครับแต่ถ้าเราสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วพบว่ามันมีบางเคสที่ต้องส่งต่อจริงๆแล้วคลินิกไม่ได้ส่งอันนี้เรามีบทลงโทษยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยมัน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 มีเกณฑ์ในการที่จะ มีบทลงโทษอยู่แล้วนะครับแต่ต้องถามว่าเราอย่าไปใช้คำว่าเรื่องของการลงโทษเลยเราต้องฟังเหตุผลเขาทั้งหมดมากกว่า
ครับ
นะครับซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆแล้วในทุกๆแห่งที่เข้าสู่ระบบสปสชเนี่ยเขาจะต้องมีการอบรมนะครับทางสปสชเขาก็จะมีเงื่อนไขในการทำสัญญาร่วมกันว่า
อืม ครับ
ท่านจะต้องปฏิบัติอย่างไรที่จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่สปสช
อืม
กำหนดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นการทำธุรกิจร่วมกันนั่นแหละนะครับ
ครับครับอ่าเชื่ออ่ามองมองว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยครับมันจะมีปัญหาเรื่องใบส่งตัวมาตลอดเลยมองว่ากระบวนการที่ทางกระทรวงเนี่ยอย่างอ่าท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ได้ส่งทีม ดรธนกฤตได้ลงมาคู่กับสปสชปูพรมแบบนี้จะทำให้ปัญหาเนี่ยมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหมครับ
ผมว่าทิศทางเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการประกาศในเรื่องของการทำโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่
ครับ
นะครับ ช่วงแรกๆแต่ก่อนการไม่ส่งตัวเนี่ยมีการร้องเรียนแล้วก็ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสมากกว่าแต่หลังๆไปเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ประกอบการเรื่องคลินิกหรือสถานพยาบาลทั้งหลายเนี่ยผมว่าเขาเข้าใจในปัญหามากขึ้น
ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องนี้ต้องต้องต้องเรียนเลยครับว่าลดลงเบาลงอยู่แล้วในเวลานี้นะครับเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องดูเรื่องของสิทธิประโยชน์ของของประชาชนมากกว่า
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับ เราเรื่องของเอ่อการบริการประชาชนเป็นตัวตั้ง เพราะว่ามันเป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ปฏิเสธไม่ได้ครับ ถ้าที่ที่ทาง
อืม
สถานพยาบาลจะไม่เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลอันนี้
ครับ
มันทำไม่ได้แน่ๆ
ครับโอเคขอบคุณครับผมครับเรียบร้อย
ถามตรงนี้ก่อนไหมว่าวันนี้เนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรบ้าง
อะไรนะฮะ อ๋อมีสัมภาษณ์เขาไปก่อนหน้านั้นแล้วครับแต่ว่า
อ้าวแล้วแล้ววันนี้สปสชก็จะพูดอะไร
ใช่จะจะสัมภาษณ์เดี่ยวต่อเป็นไมค์เดี่ยวครับ
อ่าก็เอาเอาสปสชด้วยแล้ว